ตำซั้วทะเลจ้ะพี่น้อง เพีย ป๊าด เส้นยาวๆ เหนียวนุ่มนะจ๊ะพี่น้อง
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ได้ตำซั้วทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ตำซั้วทะเลสดเนาะพี่น้อง กุ้งแล้วก็ปูม้าเนาะพี่น้องเนาะ หอยแครงคือเก่าเนาะจ้ะ แซ่บๆ เลยจ้ะ กับหน่อไม้สดต้มเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้สดจากทางบ้านเนาะจ้ะ ต้มมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บักแข้งเนาะพี่น้อง หรือบักเขือพวงเนาะจ้ะ แกมแคบหมูนำเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> มาจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันเลยเนาะจ้า ตำซั้วทะเลจ้ะพี่น้อง เพีย ป๊าด เส้นยาวๆ เหนียวนุ่มนะจ๊ะพี่น้อง กรอบคักจ้ะพี่น้อง แจ่วบักแข้งนะจ๊ะพี่น้อง ถั่วพูนี่ก็ของฝากเนาะจ้ะพี่น้อง ซั้วทะเลสดเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้แกะมันนะจ๊ะพี่น้อง เมนูตำอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ คือเก่านะจ๊ะ เส้นดูดน้ำหายหมดแล้วจ้ะพี่น้อง หอยแครงเนาะจ้ะ ยอดผักขาพี่น้อง ขาดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ยอดผักขาจ้ะ ของฝากนี่แซ่บแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะจ้ะพี่น้อง เอาละเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่ง มากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะพี่น้อง สาวนุชก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ สาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า